คนที่สำเร็จก็คือคนที่พยายามที่ต่อสู้หรือว่าดิ้นรนหาโอกาสให้กับตัวเองครับ และความขยันนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยเลือกดูคนที่พยายามมากกว่าครับ
มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ความตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพของย่าทำให้เขากลายเป็นหมอนวดแนวหน้าของหมู่บ้าน และหาเลี้ยงผู้มีพระคุณได้ตั้งแต่เรียนอยู่เพียงชั้นม.1 และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 823
แรงบันดาลใจนะครับเกิดจากเห็นย่าชอบบ่นว่าปวดขาปวดหลังผมก็อยากเรียนนะครับเพื่อกลับมานวดย่าที่บ้านนะครับ
ตั้งแต่ย่าป่วยแบงค์กลายเป็นคนดูแลทั้งหาเงินเข้าครอบครัวและใช้วิชาชีพที่ตัวเองเรียนรู้มาตั้งแต่ชั้นม.1 ดูแลย่า
ลองไปนวดให้ย่าและย่าก็บอกว่าให้ปรับตรงนี้หน่อยนะมือเบาไปนะ จนน้ำหนักได้ครับแล้วผมก็กลับไปนวดย่าอีกทีนึงและย่าก็เริ่มหายย่าเราหายได้คนอื่นที่เราไปนวดก็อาจจะหายได้เหมือนกัน
แบงค์รับนวดแผนไทยผลิตยาหม่องและลูกประคบรวมถึงรับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่อายุ2 ขวบอยู่กับปู่ย่าตั้งแต่แบเบาะน้องสาวคนรองที่อายุห่างกัน1 ปีไปอยู่กับแม่
พอเขาคลอดมาได้2 ขวบกว่าเขาแยกทางกันพ่อเขาก็ไปมีแฟนใหม่แล้วแม่เขากลับบ้านเขาเขาก็ไปมีผัวใหม่ แบงค์ออกมาใหม่ๆหน้าเบี้ยวมาเลย ขาก็เป๋นะ แต่ก่อนเนี่ยถ้าใครเห็นก็จะนึกว่าเด็กพิการ
ส่วนประกอบหลักนะครับก็จะมีพาราฟินกับวาสลีนนะครับจะช่วยในการแข็งตัวของยาหม่องนะครับ แล้วก็มีไพลนะครับไพลจะช่วย แต่งเติมสีสันนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องกลิ่นครับส่วนน้ำมันระกำนะครับช่วยในเรื่องความร้อนนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับก็จะนำไปใส่ภาชนะนะครับทิ้งไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะแข็งตัวเป็นยาหม่องนำไปใช้ได้เลยครับ
มีใบรับรองหลักสูตรแพทย์แผนไทยจึงสามารถรับงานนวดนอกสถานที่และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาหม่องและลูกประคบในนามผลงานของโรงเรียน
นวดของผมถ้าตามชุมชนนะครับ59 บาทครับแล้วก็ถ้าตามออกบูธนวดเนี่ยครับ100ครับถ้าเรามีรายได้มาช่วยเหลือที่บ้าน การนวดก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเหมือนกันครับ ผมก็เลยออกไปนวดครับช่วยคนที่ปวดตามกล้ามเนื้อด้วยครับเพราะว่ายาบางตัวก็แรงเกินไปก็เลยต้องเป็นวิธีการนวดเอาดีฝ่าครับ ฝ่าเท้านะครับจะเป็นศูนย์รวมประสาทของร่างกายนะครับการนวดฝ่าเท้านะครับจะผ่อนคลายหลายๆจุดของร่างกายเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณดวงตานะครับส่วนนิ้วโป้งนะครับบริเวณ
บ้านข้างๆบ้านน่ะ เขาเดินไม่ไหวเขาไปทำงานไม่ได้เขาเดินไปไหนก็ไม่ได้ใส่ไม้แต่กระเท้านะ
ส่วนแถบนี้นะครับจะเป็น
เขาก็ไปนวดให้เขาก็ดีขึ้นแต่นี้เขาเดินเก่งแล้วอ่ะ
เขาเป็นเด็กที่ไม่โทษคนอื่นอะแต่พยายามทำตัวเองดิ้นรนทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองอยากได้ด้วยตัวของตัวเองอะค่ะ เป็นเด็กที่มีผลการเรียนดีขึ้นในทุกๆปี ไม่เคยมีผลการเรียนที่ต่ำกว่า 3.5 เลย
กว่า 3 ปีที่ฝึกนวดนอกจากความชอบคืออยากช่วยเหลือผู้อื่นและต้องแบ่งเวลาในการเรียนด้วย
การนวดแผนไทยนะครับต้องมีความรักความรักที่จะเรียนความรักที่จะทำอาชีพนี้นะครับแล้วก็ความอดทนครับ ต้องลำบากกว่าคนอื่นเรื่องการเรียนนะครับเวลาไปเรียนนวดแล้วกลับมาปุ๊บผมก็ต้องถามเพื่อนว่า มีการบ้านอะไรกลับไปทำที่บ้านครับเพื่อเป็นการทำให้เกรดอัพขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ก็คือไม่ได้มีความหวังกับเขาอ่ะเพราะส่วนใหญ่แล้วเด็กผู้ชายความอดทนค่อนข้างที่จะมีน้อย เวลาเรียนเนี่ยเรียนทั้งวันเรียนอย่างน้อย2 ชั่วโมงแล้วก็จะต้องเรียนทฤษฎีด้วยปรากฏว่าเขาจำทฤษฎีเส้นห้ามของร่างกายได้หมดเลย
ตรงนี้จะช่วยได้ ทั้งด้านเอวแล้วก็ตรงบ่านะครับเพราะว่าจะเป็นการบิดเอวแล้วก็บ่านะครับ
จนในที่สุดก็
เพื่อเป็นการยืดเส้นนะครับ
แบงค์จะเอาจริงใช่ไหมอ่ะงั้นก็ไป เขานั่นแหละที่ทำให้ ได้เหรียญทองเป็นตัวแทนระดับจังหวัดนครนายกไปแข่งต่อที่จังหวัดอ่างทองในปีการศึกษา 2558
ถ้าผู้ถูกนวดปวดตรงบ่าและไหล่นะครับเราสามารถใช้ศอกได้นะครับการทำแบบนี้จะผ่อนคลายบริเวณเส้นตรง หัวไหล่นะครับลงไปยันมือเลยครับ นอนนะครับ
เรียกใช้มันเขาก็ให้รายได้มันไปช่วยยายมันทำ
นอกจากรับนวดแผนไทยยังไปรับจ้างตามไร่สวน
คนไม่พอไงครับ ผมก็อาสายกมือขึ้นมาครับ เพราะว่าอยากหารายได้เพิ่มอีกไปช่วยที่บ้านนะครับ
แบงค์จะเป็นเด็กที่ขยันแล้วก็มีความอดทน แล้วก็ตอนนี้ได้ห่อฝรั่งชำนาญแล้วครับ
เติบโตท่ามกลางความไม่พร้อม แต่มีวันนี้เพราะชุมชนและครู
ตอนประถมนะครับ ผมไม่กล้าแสดงออกอะไรเลย ขึ้นมัธยมมาปุ๊บ พาไปศึกษานอกสถานที่การนวดบ้าง เรื่องการพูด present บ้าง จนทำให้ผมรู้สึกว่าผมเก่งขึ้นมาแล้วนะ ผมพ้นจากคนที่ ไม่มีคนเห็น โรงเรียนนี้สร้างอาชีพ สร้างหลาย ๆ อย่าง ผมรู้สึกว่าอยากกลับมาพัฒนาโรงเรียนนี้ อยากกลับมาพัฒนาชุมชนนี้ อยากกลับมาพัฒนาอำเภอนี้ครับ
ใจอ่อนเยาว์เจ้าอ่อนไหวฝันแห่งวัยเหมือนไกลเกินจริง เหนื่อยและล้าศรัทธาอย่าทิ้ง รักให้จริงทุกสิ่งที่ฝัน
เรามีเด็กอยู่ 27,750 คน เชื่อไหมว่ามีเด็กที่ลำบาก ยากจนขาดโอกาสด้อยโอกาสถึง 6,301 คน ในฐานะ ที่เป็นนักการศึกษาอยู่แล้วในระดับจังหวัดเนี่ยด้วยความที่จำนวนเด็กนี่เยอะมาก เราไม่สามารถดูแลเขาได้ทั้งหมด ฉะนั้นน้องแบงค์วันนี้เป็นบุญของเขา เป็นโอกาสของเขาโอกาสดีๆ เชื่อว่าเด็กคนนี้จะเป็นต้นกล้าที่ดีแล้วความดีของเขาจะกระจายไปยังเพื่อนในโรงเรียนนี้ กระจายไปยังเพื่อนๆในจังหวัดนี้ กระจายไปยังเยาวชนเด็กๆในประเทศนี้
โครงการสานรักโดย AIS เป็นกำลังใจให้กับแบงค์ โดยมอบทุนการศึกษาให้จนกระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า พร้อมกันนี้ได้มอบทุนช่วยเหลือให้กับครอบครัวอีก 10,000 บาท และโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนวัดสุนทรพิชิตาราม และมอบจักรยานคันนี้ให้แบงค์ด้วย เราพบคนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนเมื่อ 8 ปีที่แล้วที่จังหวัดอุดรธานี ครอบครัวไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเอง ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา แต่เขาใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง บ้านของคมตั้งอยู่บนที่ดินสปก.พื้นที่เป็นดินปนหินปลูกข้าวไม่ได้ จึงต้องยึดอาชีพเผาถ่านขาย พ่อป่วยโรคปอดเรื้อรังมานานกว่า 20 ปีแต่ยังต้องยึดอาชีพเผาถ่านขาย ทั้งที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพ พ่อตั้งใจจะให้คมไปบวชเรียนหลังจบชั้นม.3 เพราะไม่มีเงินส่งเสียแต่คมขอทำงานด้วยตัวเองโดยไปขอคุณครูที่โรงเรียนรับจ้างทำความสะอาดห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนในช่วงพักกลางวันเพื่อเก็บเงินไว้เรียนต่อ คมจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันเป็นติวเตอร์สอนคณิตศาสตร์และภาษาไทยระดับชั้นป.2 ถึงป.6 ที่จังหวัดอุดรธานี
ถ้าไม่มีโครงการนี้ก็คงไม่รู้ว่าจะได้เรียนต่อไหมตั้งแต่ผมอยู่มัธยมนะครับ ที่สำคัญก็คือเราต้องอดทนอดกลั้นต่อสิ่งแวดล้อมที่มากระทบของเราสู้ให้เห็นให้พี่ๆทีมงานเห็นว่าเราตั้งใจแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จก็จะมาถึงเองครับ
เมื่อเด็กๆได้รับโอกาสเขาจะสามารถสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองได้คุณผู้ชมพบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่งบอกเล่าเรื่องราวมาได้นะคะที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งและช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของพวกเขาค่ะสวัสดีค่ะ